ชุดเครื่องหมายข้าราชการนะคะ ครูสังกัดกทม ชิ้นแรกนะคะจะเป็นแพรแถบสำหรับใช้งานได้ทั่วไป หรือจะเป็นแพรแถบปีเกิด ชิ้นที่สองจะเป็นปกคอสิงห์นะคะ ชายหญิงจะขนาดต่างกัน ชายจะขนาดใหญ่กว่าของผู้หญิง ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นที่สามจะเป็นเข็มติดอกนะคะ เป็นเข็มกทมนะคะ ติดที่อกเสื้อทางด้านขวานะคะ ชิ้นที่สี่จะเป็นบ่าอินทนู ชายหญิงนะคะ ชิ้นที่ห้าจะเป็นชุดเข็มขัดนะคะ สายพร้อมหัวครุฑนะคะ ถ้าเป็นของผู้หญิงจะเป็นสายซ่อนปลายอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นของผู้ชายสายจะอยู่ด้านนอกนะคะ ครบชุดนะคะของครูกทมจะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ สนใจก็ทักติดต่อสอบถามได้เลยจ้า